วันนี้นะคะพ่อโจจะมาบุก ร้านปากหม้อยายเตี้ยนะคะ บ้านคำฮักอยู่จังหวัดอุบลนะคะ บ้านพี่สาวอ๋อมแอ๋มนะคะ เพิ่นขายปากหม้อขายก๋วยจั๊บก๋วยเตี๋ยวค่ะ เมื่อกี้พ่อโจโทรมาแล้วว่ากำลังมาถึงนะคะ ไม่ใช่ค่ะนี้พ่อโจมาถึงแล้วนะคะมาลุงมาพ่อโจมาถึงแล้ว เจเล่อยู่ไหน มาลุงมาอายเนาะอายเขาขี่ไปรับฟังไดเนาะพ่อสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บัสซีหรือเปล่า
<laughs> มาลุกมา
ว้าววันนี้บุกบ้านพี่สาวออมแอมบอก
ครับผม
โอ
บ้้านเกิดหนูจะอยู่บันขามอีกหมองหนึงค่ะ แต่ว่าก็อยู่ไกลงานคือกัน
ใจเย็นเพื่อนใจเย็น
มาลุกมา น้องเจ
ครับสวีดัตครับสวีดัตสวีดัต
อ่ะ
สวีดัต
อยู่สมุนเยอะ
โอ้เสียงเพลงไหมมีผลต่อยูทูบเบอร์เราอันนี้เขาอยู่ไสก่อนเขาอยู่ไสก่อนบ้านยัง
บ้านดงแสนสุขค่ะบอส
บ้านดงแสนสุข
ใช่ค่ะ ไม่กัด ไม่กัดค่ะบอส
อำเภอเมียงปะเนี่ย
อำเภอเมืองค่ะบอสตำบล้ไร่น้อย
โอ อำเภอเมืองอำเภอเมืองสวัสดีครับคุณลุงแม่ป้าอาน้องพี่แม่โอ้แต่เสียแต่ว่าร้านธรรมชาติธรรมชาติแบบนี้
อันนั้นพี่เคยค่ะ พี่เอก อันนี้บอสโจครับ
เดี๋ยวจะอัพ
เดี๋ยวต้องมาจ้าพอมาเจ้าคนค่ะ
บ่ได้ลง YouTube แต่ว่าเลยดิบ่ได้ลงอย่างเลยดิ
ของหนูยังอัพไม่ได้เลยค่ะ ทั้งวันเลย เห็นอาจารย์อำนวยทักมา
นี่บ่ได้ลงไปที่เซอร์วันแล้วก็เลย MV วันนี้รอไม่เกิน3 ทุ่ม
วันนี้พ่อโจมาเยี่ยมร้านปากหม้อยายเตี้ยนะคะ อยู่ห่างจากงานประมาณ3 กิโลค่ะ พี่น้องค่ะ
เพิ่นส่งไปบ้านกิน
ค่ะ
ก๋วยจั๊บอุบล
ก๋วยจั๊บอุบลแนวหมั
พี่สวัสดีค่ะ
กพร้อม
ค่ะ
ก็เลยถือว่ามาเยี่ยมมายามกัน
เป็นสูตรต้นตำรับเลยนะคะ
อันนี้ปิดร้านแล้วบอกปกติคือหมดเวลาแล้วหรืออะไรอย่างนี้วันนี้หยุด
ก็ได้เปิดมาเดือนเกือบ2 เดือนเนาะค่ะ
โอ้ไม่ได้เปิด
พอดีพี่บ่สบายค่ะ
โอ้
โอ้ยบ่ได้เปิด
ครับอันนี้เลยสิได้กินได้ซื้อเนี่ย
แม่เนี่ยได้กิน
แม่นค่ะตั้งใจ
โอ
เพิ่งต้มเพิ่งนานกับหมดเวลาห้มอหนึ่งหมอที่สอง
มันต้มให้น้องกินน้ำค่ะ
โอ้ที่ไหนได้ก็คือเปิดให้กินสุดยอดมากครับแสดงว่า
ครับ
ค่ะ
เราเป็นแขก VIP
พี <chuckles>
พาม
ห่างจากงานนิดเดียวนะคะ
เดี๋ยวหนูเอาน้ำให้ครับ
นี่
มาซะมีแหละครับมาซะมีแหละ
แบบเยอะทำแบบเยอะ
บ่
เดี๋ยวพวกพี่
เป็นหยัง
นี่นะคะ
ฝ้ายเขาจะเข้ามาอยู่เขาจะ
เหรอ
โอ
ว่าในตื่น
้
เหรอโอเค
พี่ฝ้ายจะมาอยู่
ใช่ครับ
นะคะ อ๋อมแอ๋มกำลังทำน้ำให้บอส
นะคะ
น้ำในตู้น่ะ
นี่เลยค่ะ
ว้าว
วันนี้พ่อโจมากินก๋วยจั๊บอยู่เมืองอุบล
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอาหารที่มัก
<laughs> มักแม่นบ่คะ
ปกติก็คือก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลา
พอแล้วมันเป็นหมูยออุบลแท้ๆเลยนะคะ
แล้วต่อไป ก็คือสิ่งที่ชอบอีกก็คือนี่แหละก๋วยจั๊บอุบล
ค่ะ
นี่คือสิ่งแนวมักเลยแต่อยู่
จงอยากกินหลาย
แม่นถามเองจงแม่น้
แม่นบ่คะโอ <laughs>
ปกติบ่ปรุงไม่แซ่บ
นี่ก็จะเป็นเส้น
แซ่บแล้ว
แซ่บแล้วแม่นบ่ค่ะ
ไม่ได้ปรุงเลย
พ่อโจ confirm เลยค่ะ
อ่ะ สุดยอดเลยครับ
สุดยอด <laughs> เอื้อยหนูเพิ่นก็อาจจะเปิดอีกประมาณเดือนหนึ่งนะคะ
ตอนนี้อร่อย ครับคือแบบไม่ได้ปรุงเลยตอนแรกว่าจะปรุงเป็นเปรี้ยวหวานคือมันอร่อยแล้วเขากินเป็นแบบน้ำซุปนะ
เพราะว่าเพิ่น ค่ะ พี่น้องผู้ใดผ่านมาทางอุบลนะคะ ตำบลไร่น้อยนะคะ มาแวะอุดหนุนพี่สาวอ๋อมแอ๋มได้นะคะ เพิ่นขายปากหม้อนำค่ะ
มาจะไหนเพิ่นสิเปิดมื้อใด
เปิดอีกเดือนหนึ่งค่ะ พอดีมือเพิ่น
ปฏิว่ามาแล้วเอาร้านมาเปิดอีก
อุบัติเหตุนะคะ <laughs> อีก1 เดือนค่ะ เปิดแน่นอนนะคะ แล้วก็พี่สาวคนนี้ค่ะ ที่จะไปเฮ็ดปากหม้อมื้อปิดวิกเฮาปิดวงเฮาค่ะพ่อ
อ๋อ เอาอันนี้ก็เฮ็ดเนาะเพื่อมีคนเหมาดิ
แม่นค่ะ แม่นบ่คะ
เผื่อแบบคนมี FC สั่งเหมาทุกว่า10,000เถอะ
<laughs>
ได้เลยเนาะอันนี้ให้ไปเนี่ยกัน
ค่ะ
นั่นเสียเอา FC ผู้ใดอยากสนับสนุน FC ออมแอม FC สาวน้อย
ค่ะ
เนี่ยอร่อยนะครับนุ่มโจการันตีเองคือเหมา10,000 20,000 15,000ก็ได้
ค่ะ
อันคือขนมเอียงเราปากหม้อไฟเอียง
ปากหม้อค่ะ ปากหม้อกับขนมจีบค่ะ
ปากหม้อ คนเสียฟรีไปให้อยู่แล้ว
แม่นค่ะ
แล้วอันนี้เผื่อ FC สาวน้อยเป็นแบงครับผู้ใดอยากสนับสนุนให้ลูกทีมให้ FC ได้กินด้วยกัน FC สาวน้อยั
คร บ
ที่ไปปิดฤดูกาลวันเสาร์ที่ 15
เป็นสูตรอุบลแท้ๆเลยนะคะ นี่เลยค่ะ
อืม
อีกเดือนหนึ่งเปิดแน่นอนค่ะพี่น้องมาอุดหนุนได้เลยนะคะ
เปิดปิดวงแล้วเป็นจำนวนรถบัส8 คัน
ค่ะ <laughs> พ่อโกบอกว่าไม่ใช่เป็นรออยู่หลังเวทีแล้วหมดนี่
รถบัส8 คัน
ใช่ไหมคะ
มันมีมาอะไรบ่มันเนี่ย
มีค่ะ
ผู้บนมันฮัก
ของบ้านฮักมีค่ะ
เริ่ม รอแต่
ค่ะ
สะสมคะแนนสะสมฐานเสียง
ค่ะ
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ
นี่ค่ะ
เพราะว่าโซเชียลมันเริ่มมาแล้วไม่ใช่แล้วลูก
ครับผม
อยู่หลังเวที หลังเถือก็นั่งเสียใจนั่งอ่องไทย หลังเอ้ย คิดฮอดพ่อบ่
ตาเอ๋ ตาเอ๋พ่อโจมากินก๋วยจั๊บครับ หนูกินไหมพี่แหม่มจะต้มไปฝาก
กินไหมจะต้มไปฝากก๋วยจั๊บอุบลโลก
กินไหมคะ เอา <laughs> เดี๋ยวพี่แหม่มต้มไปฝากนะก๋วยจั๊บอุบลอร่อยอร่อย
นานโอเคเพื่อน่ากินรอบ
ได้ค่ะ เดี๋ยวพี่แหม่มทำไปฝากครับ
จิ้มเนี่ย
ยิ้มได้จ้านะลิงน้อย <laughs> ลิงน้อยพลังเหลือล้น
จิ้มเนี่ย ยิ้มแน่
<laughs> ลิงหน่อยเอ้ย เดี๋ยวต้มไปฝากค่ะ
เดี๋ยวพ่อไปประมาณ10 นาทีเจอกัน ไม่อยากตอนนี้เลยไหมไม่ถ้าอยากตอนนี้พ่อจะต้มตอนนี้เลยถ้างั้นพี่ออมแอมฝากไปทีหลัง
เอาตอนนี้เลยไหมคะ
ก็จับอุบลไหมอร่อยอร่อยไหมบักแซ่บเลย เออจะน้อยก็ได้เดี๋ยวพี่ออมแอมถ้างั้นเดี๋ยวพี่ออมแอมตามไปเอาไปฝาก
นะคะเดี๋ยวตอนหนูออกไปก็ได้จ้ะ
โอเคเพราะพี่ต้อง เดี๋ยวค่อยฝากไป
ได้ค่ะ
โอเค เดี๋ยวป้าป๋ากินข้าวเสร็จเดี๋ยวไปดูโชว์ เอาเรียก FC เข้าไปชมกลุ่มปิดหน่อยไปดูในกลุ่มปิดหน่อยคำนี้เพลงใหม่ ไปอีหลาเอิดแฟนคลับขอบคุณเลยเร็วเอิดแฟนคลับขอบคุณไปเมืองอีหลามือแรงเราเพลงใหม่ แลกก็แลกขายก็ขายค่ะแบ่แบ่ค่ะแบ่น้อยโลละ200ค่ะโลละ360
ค่ะ ขอพวกบางไลฟ์สดกันหลายๆนะคะเป็นเปิดตัวเพลงใหม่ค่ะ เป็นมือแรกที่ จะโชว์ใหม่ค่ะ ค่ะผมขอไป FC ทุกคนเขามาเบิ่งนะคะเด้อ
จ้า ลองได้บ่ละเพลงอ่ะนะ
ค่ะ
กับ อร่อยอร่อยครับ
อันอายหนูเพิ่นอยากถ่ายรูปกับพ่อมาเดี๋ยวหนูถ่ายให้
อันนี้ไอ้แท้ๆนะครับไอ้แท้ๆของออมแอมนะครับอายุเท่าไหร่
แม่นค่ะ ให้บอยืนจะถ่ายให้
อายุ32ครับ
โอ
32มุมนั้นก็ได้ค่ะพ่อ
้ ทบอ่ะ
FC ตัวยงเลยนะคะน่ะ
โอ้
<laughs> 1 2 3โอเคคร
ครับผั
บพ่อ
มเจอกันค่ำนี้ครับผม
มื้อแลงพ้อกันค่ะ
ขอบคุณเลยครับมาแล้ว
พี่น้องคะเข้ากลุ่มเด้อค่ะ
งาน 360 บาทหรือเขา3 มื้อก็ได้วันที่18 ถึง 9 20
อ๋อเข้า3 วันก็ได้นะคะ
180 บาท
แต่ดู5 วันไปเลยค่ะ 360 บาทนะคะ
จัดไปเลยเมาคุ้มเกินคุ้ม ไป ขอบคุณนะครับจังเจอกันเด้อปิดฤดูกาลเจอกันผู้ใดสิเมากล้วยจับอุบล5,000
<laughs> ครับพี่
บาทเอ้ยไอ้11,000 15,000
ไปได้เบิดค่ะเพราะว่าเฮาสิไปเฮ็ด
เลี้ยงพี่เลี้ยงน้องไปได้เบิดพร้อมที่ไปอยู่แล้ว
เฮาไปอยู่แล้วนะคะ
แต่ว่ามันต้องมีออเดอร์ไปก่อนเนาะเพราะจะเตรียมของซื้อของ
<laughs> ใช่ค่ะ
มือปิดฤดูกาลวันที่15ครับ
ค่ะ
แม่นครับไป ไป
ขอบคุณค่ะพ่อเดี๋ยวเจอกันหลังเวทีค่ะ
จ้าไป ขอบคุณมากออมแอมเจอกันโอ
ครับ
มือแรกครับ โชว์ใหม่ครับ
นี่นะคะ พี่น้องซื้อบัตรเข้ากลุ่มได้เลยเด้อค่ะ5 วันเหมาเหมานะคะ360 บาทนะคะ เบิ่ง ผ่านไลฟ์ได้นะคะ นะคะก็ใครที่ผ่านมาทางนี้นะคะ บ้านดงแสนสุขค่ะ ปากหม้อยายเตี้ยนะคะ เปิดเดือนหนึ่งเปิดยังเป็นทางการค่ะ เพราะว่าพี่สาวหนูเพิ่น หยุดปิดปรับปรุงร้านนะคะ วันนี้บอสโจมาก็เลยต้มให้เพิ่นกินแบบแซ่บๆเลยค่ะพี่น้อง โอเคค่ะ เดี๋ยวเจอกันคืนนี้นะคะ ที่แยกโนนหงทองจ้า